เบลล่า ราณี โชว์หน้าสดสวยไร้ที่ติ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกจับตามองตลอดเวลาตั้งแต่เป็นสาวโสด สำหรับสาวเบลล่า ราณี แคมเปนที่ในตอนนี้ก็ยังคงมีสถานะโสดเหมือนเดิม ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนคงทราบกันดีว่าเบลล่าก็เป็นประเด็นกับกองทัพพีคลูกชายนักแสดงรุ่นใหญ่ปราบยุทธพิชัย และในเวลาต่อมาทั้งสองก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น ล่าสุดมีรายงานว่าเบลล่าราณีได้ออกมาโพสต์คลิปในช่อง ติ๊กต็อก เต้น cover เพลงคาเฟอีนของหญิงลี ไม่ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้กำลังดัง แต่หลายคนกลับโฟกัสที่หน้าสดของเบลล่า ที่ต้องบอกเลยว่าความสวยที่แท้จริง ไม่ต้องแต่งหน้าก็งามขนาด สวยเป๊ะไม่ต้องงอเมคอัพเลย